อ่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดอีกแล้วนะครับเพิ่งออกมาใหม่นะ Gladiator Glory นะคราวที่แล้วมาใหม่เลยครับ Ninja Raccoon Frenzy นะ วันนี้เป็นเกมแนว Fruit Ninja นะครับผมเหมือนเป็นฟันผลไม้อะไรแนวนั้นหรือเปล่าฮะนี่ฮะเข้ามาแล้วหน้าตาเกมเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนมีช่องบนช่องล่างแล้วมีวายบนวายล่างแบบนี้ฮะดูครับ combo ดีจัดๆครับทุกคนคูณสองเข้าไปดอกนี้สองร้อยเก้าสิบเอ็ดและยังไม่จบครับมีเรือวายเหลือเต็มกระดานนะดูครับสามพันสองร้อยเข้าไปแล้วครับ combo ดีเกินนะของจริงฮะเกมนี้ Ninja Raccoon นะครับผมแตกมาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะ big win เท่าไหร่ฮะนี่ครับ super mega win สามพันหกร้อยเออเฮ้ยเกมนี้ผมว่าใช้ได้นะลองมาเล่นกันดูได้นะครับนี่ผมเริ่มมาแป๊บเดียวหมุนแรกมันแตกเฉยเลยนะ ห้าพันห้าร้อย เข้าไปแล้วตอนนี้จากทุน สองพัน ครับยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยไม่ทันฝากช่องกด sub ทุยกด subscribe กดกระดิ่งอะไรก็ไม่ได้พูดนะแตกแล้วครับเอ้าแล้วมาดอกนี้โบนัสสามตัวเรียบร้อยฮะเข้าแล้วหรือเปล่าหรือต้องสี่ หรือสามตัวอ่าสามตัวครับเข้ามาแล้วโบนัส feature นะไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับแล้วจากที่อ่านดูเมื่อกี้เหมือนเขาจะเพิ่มตัวคูณหรือยังไงไม่รู้นะนี่ฮะไหลลงมาอ๋อแบบนี้ฮะคล้ายๆเกมต้นไม้หรือเปล่าครับนี่ครับถ้าไหลลงมาแล้วเข้าสักตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะเพิ่มให้เป็นสามรอบนะนี่ครับถ้ามันเข้ามาก็เพิ่มเรื่อยๆฮะคูณได้ไม่หยุดไม่หย่อนนะอาจจะไปคูณสองร้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจบคูณเท่าไหร่ฮะนี่ครับเพิ่มมาคูณสี่คูณสี่เด้งเด้งเด้งแบบนี้ครับมาครับไหลลงอีกไหมมีหรือเปล่ามีไหลลงหรือเปล่าเหลือหนึ่งแล้วเออนี่ฮะมาอีก ไหลไหมไหลมาครับเป็นดาวกระจายอ๋อดาวกระจายเพิ่มตัวคูณนะครับเพิ่มแบบนี้เลยนะใช้ได้นะทุกคนผมว่าเกมนี้ work นะเกมนี้ดีเลยครับดาวกระจายมาอีกแล้วนี่ครับยิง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 ไปยิงไปเขาก็จะเพิ่มตัวคูณแบบนี้นะจากเก้าไปสิบจากเจ็ดไปแปดฮะคูณแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะแล้วถ้ายังหมุน bonus spin ไม่หยุดเนี่ยมันก็ไปได้ยาวๆครับดูดิมีอีกไหมมีมาครับดาวกระจายอีกแล้วดาวกระจายแบบนี้โคตรดีครับขอให้มาบ่อยๆนะอ่ะรอบที่สองยังไงครับตอนนี้ตัวคูณเริ่มเยอะแล้วนะทุกคนเอาละครับมันมาแล้วมันมาแล้วตอนจังหวะนี้ตัวคูณเขาเพิ่มไม่หยุดเลยนะเพิ่มแบบดีมากนะทุกคนดีกว่าเกมต้นไม้อีกนะครับใครยังไม่เคยลองและอยากลองนะครับดูใต้คลิปได้เลยนะอ่ะแล้วมาดูที่เกมของเราเหลือสามรอบนะยังสามรอบเต็มๆเลยนะเพิ่มไม่หยุดครับตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วไม่รู้อาจจะเป็นร้อยแล้วก็ได้นะเหลือโบนัส free spin อีกหนึ่งรอบฮะดูที่จะเข้าอีกไหมหมุนเข้าหรือเปล่าไม่เข้าแล้วครับเหลือศูนย์แล้วแล้วหมุนอีกไหมอ่าเรียบร้อยฮะเดี๋ยวมาดูยอดรวมว่าหมุนคูณเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบคูณร้อยห้าสิบโอ้โหเท่าไหร่ฮะ total win เจ็ดพันห้าร้อย แตกมาดอกนี้จัดว่าสวยฮะ เจ็ดพันห้าร้อย ตอนนี้มาไกลจัดจัดจากทุนแค่ สองพัน เท่านั้นเองนะทุกคนตอนนี้กระโดดมา หนึ่งหมื่นสามพัน เย็ดแค่สุดจัดครับเพิ่ม bet กันสักหน่อยนะผมเพิ่มไป bet ห้าสิบแล้วกันนะเอ้าแล้วดอกนี้วายมาครับตัววายเขาเรียงมาสวยๆนะถ้าด้านบนเขาเข้าเนี่ยเขาจะไหลมาข้างล่างด้วยนะครับมันทำให้ combo แตกหนักมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วเข้ามาอีกแล้วครับแตกแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมใหม่หรือเปล่านะมันเพิ่มอัตราการแตกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้แตกไปแล้วครับใช้ได้นะทุกคนเกมนี้นะครับแตกดีทั้งนอก spin ทั้งใน spin เลยเอ้าแล้วโบนัสมาสองตัวว่ะเหลืออีกตัวเดียวครับ มาหรือเปล่านะขอนี่ครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งตัวครับผมเรียบร้อยฮะครบสามตัวก็เข้า free spin กันไปนะอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าจะได้คูณเท่าไหร่นะขอสักสองร้อยได้หรือเปล่านะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะอ่ะไปครับหมุนไปนี่ spin โบนัสเขาจะเป็นแบบนี้แล้วมีดาวกระจายมาหมุนหมุนแบบนี้คืออะไรฮะคูณสิบสองยัดเข้โคตรดีครับดาวกระจายนะมีสองแบบด้วยนะครับมีแบบยาวกับแบบกลมนะดำด้านกับดำเงานะไม่ใช่นะครับหยอกเล่นนะ ตัวคูณเขาเพิ่มมาอีกแล้วครับดูสิทุกคนสุดจัดคูณสิบสามเข้าไปแล้วนะตัวนี้นะตัวด้านบนนะนี่ครับดาวกระจายแบบยาวมายิงยิงยิงแบบนี้เพิ่มทุกตัวครับตัวไหนก็ดีฮะจังหวะนี้ผมว่ารอบนี้มันต้องมานะคูณสองร้อยต้องเข้าแล้วครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเคยเล่นเกมนี้กันหรือยังนะถ้ายังไม่เคยเล่นเนี่ยก็ลองมาดูที่ใต้คลิปนะและสำหรับคนที่เคยเล่นนะได้คูณเท่าไหร่กันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะแชร์ประสบการณ์กันสักนิดนึงนะพูดคุยกันได้ครับใต้คอมเมนต์นะถ้าเพื่อนๆอยากให้เล่นเกมอะไรนะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วโบนัส spin เหลือศูนย์เรียบร้อยฮะนับตัวคูณเท่าไหร่ครับเก้าสิบอุ้ยอุ้ยร้อยยี่สิบสองฮะหูยยังไม่เยอะเท่าไหร่ฮะแต่ได้มา หกพันหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรฮะถ้าได้กำไรเนี่ยผมเอาหมดนะครับจังหวะนี้กระโดดมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน เย็ดเข้กำไรแบบว่าเหลือๆเลยนะครับเดี๋ยวไปกันต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะอยากเห็นคูณสองร้อยนะครับเอามาอีกแล้วโบนัสมาแล้วมาครับมาว่ะมาว่ะขอรอบนี้นะขอคูณสองร้อยนะครับมาเถอะจังหวะนี้คูณสามคูณสองคูณหนึ่งมาครับหมุนไปเรื่อยๆฮะขอตัวคูณแบบปังๆนะแล้วดาวกระจายมาแบบนี้คูณคูณหมุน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 ไปคูณสิบเอ็ดครับโอ้โหสุดจัดของโคตรดีฮะเกมนี้แล้วไปกันต่อเลยเอ้ามาอีกแล้วดาวกระจายแบบยาวครับยิงครับตัวนี้ต้องยิงครับไปแล้ว คูณเท่าไหร่คูณสิบสองเป็นสิบสามนะเพิ่มแค่ตัวละหนึ่งนะครับไปฮะตัวคูณยังเหลืออีกเยอะแยะนะตัวหมุนก็คือแบบได้เรื่อยๆฮะไปครับขอกำไรอีกสักทีนะเดี๋ยวเลิกเลยฮะแล้วโบนัส spin เหลืออีกหนึ่งรอบยังไงยังไหลอยู่ครับไหลอยู่ก็ไปกันต่อครับจังหวะนี้ยาวๆครับเพิ่มมาเป็นสามอีกแล้วไปครับยาวๆเลยแบบนี้ขอคูณสองร้อยนะไม่ขออะไรมากมายเลยนะหรือมากวะนี่ก็ bet ร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมโลภจัดๆแล้วนะครับเกมใหม่มันแตกดีเกินแล้วคุณนายมาครับนี่ดาวกระจายแบบยาวยิงยิงยิงไปครับเพิ่มตัวคูณให้ทุกตัวฮะไม่ต้องห่วงเอ้าแล้วไปกันต่อเลยครับตัวคูณเขายังไหลไม่หยุดก็ไปกันยาวๆครับนี่ไหลอีกแล้วมาอีกสองตัวครับเพิ่มไปฮะตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ผมว่าน่าจะร้อยกว่าเกือบสองร้อยแล้วนะครับยังหมุนได้อยู่ครับนี่ด้านซ้ายบนมาคูณสามว่ะมาเริ่มที่คูณสามเลยนะครับอ่ารอบที่สองไปครับมาอีกสองตัวครับมาเรื่อยๆมาไม่หยุดเพิ่มมาอีกสามรอบก็ไปกันต่อครับไปยาวๆเลยยังไหลอยู่ไหมเดี๋ยวตอนนี้ไม่เข้าฮะดอกนี้ไม่เข้าไม่เข้าแล้วหมุนต่อมีไหมไม่มีครับอ้าวยังไงฮะหยุดแค่นี้หรือเปล่าเหลือศูนย์แล้วเข้าเอ้าเข้าอีกครับเข้าคูณสองมาด้านล่างนะอย่างนี้ก็ไปครับ เพิ่มมาเป็นสามรอบอีกแล้วไปครับหมุนยาวๆแล้วมีอีกหรือเปล่านะเพิ่มไปแบบนี้มีเอ้ามีอีกครับด้านซ้ายบนนะเพิ่มคูณหนึ่งมาครับเพิ่มไปสามรอบอีกแล้วอ่าไหลไปไหลไปไหลไปนะครับตอนนี้คูณสองร้อยน่าจะถึงแล้วขอคูณสามร้อยแล้วกันนะพอโลภจัดครับเอ้าคูณสิบดูดิคูณสิบหลายตัวเลยทุกคนเพิ่มมาอีกเพิ่มรอบอีกแล้วว่ะสามรอบอีกแล้ว ตอนนี้สบายฮะอย่างนี้ free spin นี้จัดว่าโคตรยาวครับเหลือสองรอบสองรอบนี้มีอีกหรือเปล่าครับเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งแล้วยังไงไม่เข้าฮะไม่เข้าก็เพิ่มตัวคูณไปครับเอารอบสุดท้ายเข้าไหมไม่เข้าเรียบร้อยฮะโอ้โห โคตรเยอะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าได้ตัวคูณเท่าไหร่นะครับตอนนี้เอาหนึ่งร้อย สองร้อยนะครับเท่าไหร่สามร้อย สามร้อยสิบแปดเย็ดแค่ bet ร้อยครับทุกคนโคตรสุดครับ total win สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยโอ้โหสบายครับรอบนี้ของจริงฮะเกมใหม่ Ninja Raccoon นะครับใครไม่เคยเล่นไปลองตำกันให้ไวเลยนะกดดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อยากให้เล่นเกมอะไรก็มาขอกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ